BMW Series วัน รุ่น หนึ่งหนึ่งแปด ไอ ชุดแต่ง M Sport นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีส้มซึ่งเป็นสีที่ใช้เปิดตัวในประเทศไทยนะคะ โหมดสปอร์ตบอกได้เลยว่าเหยียบแล้วมาทันทีให้คุณที่ราคา สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพิมพ์และ TK Good Car นะคะ วันนี้พิมพ์จะพามาดูรถสัญชาติเยอรมันนะคะของค่าย BMW ซึ่งเป็นน้องเล็กนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่จะพามาชมก็คือเป็นรุ่น BMW Series วัน รุ่น หนึ่งหนึ่งแปด ไอ ชุดแต่ง M Sport นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เทอร์โบ สี่สูบค่ะ มารับชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกนิดนึงนะคะว่า BMW หนึ่งหนึ่งแปด ไอ เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับรุ่น หนึ่งหนึ่งหก ไอ แต่จะมีความแตกต่างกันอยู่ประมาณ สองสาม จุด ซึ่งพิมพ์จะพามาดูว่ามันแตกต่างตรงไหนกันบ้างนะคะ และเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ไฟก่อนเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นจะเป็นไฟ แอล อี ดี Full Option นะคะ สังเกตง่ายๆว่ามีโลโก้ BMW อยู่ครบนะคะ จะเป็นไฟยาวๆแบบนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นไฟตัดหมอกหนึ่งคู่มาครบเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ต่อด้วยนะคะกระจังหน้ากระจังหน้าสีดำดุเนี่ยแหละค่ะคือความแตกต่างของรุ่น หนึ่งหนึ่งแปด และ หนึ่งหนึ่งหก นะคะ ซึ่งถ้าตัว หนึ่งหนึ่งแปด เนี่ยความแตกต่างก็คือเขาจะเป็นเหลี่ยมตรงประมาณนี้ อย่างถ้าเป็นรุ่น หนึ่งหนึ่งหก เขาก็จะมีความมนตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลย ถ้าเราดูเฉพาะตัวด้านหน้า ก็สันนิษฐานได้เลยว่าเป็น หนึ่งหนึ่งแปด ไอ นะคะ ตัวนี้ถัดมาเป็นโลโก้ บี เอ็ม สวยงามใหญ่ๆนะคะ บี เอ็ม หนึ่งหนึ่งแปด ไอ จะมาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็โลโก้ M Sport ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ขยับขึ้นมาด้านบนจะเป็นสติกเกอร์ ตัว M ตรงตำแหน่งชัดเจน ซึ่งสังเกตได้ว่าตัวนี้ก็คือจะไม่มีการชนหรือใดๆนะคะกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีส้มซึ่งเป็นสีที่ใช้เปิดตัวใน ประเทศไทยนะคะ ปี สองพันห้าร้อย ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งเป็นสีเปิดตัวเลยเนาะค่ะมาด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความแตกต่างของ หนึ่งหนึ่งแปด กับ หนึ่งหนึ่งหก ไอ นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟแนวยาวเป็นรูปตัว L เป็นไฟ แอล อี ดี แน่นอนเหมือนกัน สันนิษฐานได้เช่นเดียวกันว่าถ้าไฟยาวรูปตัว L ก็คือจะเป็น หนึ่งหนึ่งแปด ไอ อ่าส่วนในเรื่องของ หนึ่งหนึ่งหก มันก็จะไม่มีไฟตรงนี้เนาะสังเกตง่ายๆค่ะ อ่าถัดมาจะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ได้มาทั้งหมด สี่ จุดค่ะ เซ็นเซอร์หลังเนาะได้มาทั้งหมด สี่ จุด ชุดแต่ง M Sport ตามสไตล์ของ บี เอ็ม เขาโดยตรงค่ะ อ่าถัดมา หนึ่งหนึ่งแปด ไอ โลโก้ของเขาตรงรุ่นตรงตำแหน่งชัดเจนนะคะ กระจกไล่ฝ้าแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ขยับขึ้นมาหน่อยจะเป็น เสาวิทยุซึ่งเป็นครีบฉลามที่เป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม เขาอะนะคะ ค่ะด้านหลังของเรานะคะ ด้านหลังซึ่งจะมีความกว้างขวางเวลาเปิดนะคะ ก็จะกดลงไปตรงนี้เนาะนิดหน่อย ด้านหลังก็น่าจะใส่ของพวกกระเป๋าเดินทางได้ประมาณ สอง สองใบสองใบประมาณนี้ค่ะ เป็นแบตเตอรี่ตั้งแต่ต้นของ บี เอ็ม เลย แล้วก็ชุดอะไหล่ยางรันแฟตอยู่ครบนะคะ ตัวถังสวยงามชัดเจนไม่มีอุบัติเหตุค่ะ ค่ะ ห้องเครื่องแน่นอนว่าจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก พ่วงมาด้วย twin turbo นะคะ ตัวเทอร์โบจะเพิ่มความแรงนะ ห้องเครื่องดูเต็ม ถึงแม้ว่าจะเป็นรถไซส์เล็ก แต่ห้องเครื่องขุมกำลังของเขาเนี่ยแน่นอนว่าขับสนุกแน่นอนค่ะ ค่ะ มาถึงตรงนี้ เพจของ บี เอ็ม อยู่ครบนะคะโช้คอัพ บี เอ็ม มีรูปตัวเป็นโลโก้ของ บี เอ็ม อยู่พร้อมค่ะ อ่ามาถึงด้านนี้ ตัวนี้จะเป็นแผงกันความร้อนสวยงาม บ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่ได้ใช้งานหนักมานะคะ สติกเกอร์อยู่ครบสวยงามค่ะ มาถึงด้านในกันเลยนะคะ ด้านในเนาะด้านในเริ่มต้นที่ตัวเบาะก่อนค่ะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเนี่ยพอเรานั่งลงไปปุ๊บจะได้ความรู้สึกกระชับเหมือนโอบรัดเราเอ่อความรู้สึกสปอร์ตค่ะอ่ามาดูที่พวงมาลัยแน่นอนว่าพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เป็นพวงมาลัยสไตล์เอ่อ M Sport โดยตรงได้สามก้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มควบคุมเสียง ปุ่ม Start Stop Energy ซึ่งปุ่มนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่า ถ้าสมมติรถหยุดนิ่งนะคะ มันจะตัดกำลังค่ะ จะตัดกำลังเครื่องยนต์ ซึ่งจะได้รับ ซึ่งจะได้ความประหยัดค่ะ ถัดมาตรงนี้จะเป็นจอมัลติมีเดีย หกจุดห้า นิ้วนะคะ ซึ่งจอมัลติมีเดียเนี่ยจะแสดงผล ของแผงควบคุม iDrive ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ บี เอ็ม เขาอะค่ะ จอแสดงผลตรงนี้จะมาควบคุมที่ตรงนี้นะคะ ถัดลงมาเป็นแผงวิทยุนะคะ ควบคุม ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็จะมีปุ่มล็อก ซี ดี เราเนาะ ขยับลงมาอีกนิดนึงจะเป็นแผงควบคุมแอร์แล้วก็มีปุ่มไล่ฝ้าด้านหลังด้วยนะคะ ขยับลงมานิดนึงเป็นช่องวางแก้วนะคะ ขยับจากช่องวางแก้วจะเป็น ตัวตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้าใช้ระบบไฟฟ้าแปด speed ค่ะ ด้านข้างเกียร์จะเป็นปุ่มควบคุมการขับขี่ ซึ่งจะสามารถปรับได้ทั้งระบบ Eco Pro ระบบ Eco Pro แล้วก็ระบบ Sport ระบบ Eco Pro มันจะทำให้เราประหยัดน้ำมัน ซึ่งหลายๆคนมองว่า BMW เปลืองน้ำมันอะไรเงี้ยเราจะมีโหมด Eco ตรงนี้ให้ หรือถ้าใครที่ชอบความเร็วโหมดสปอร์ตบอกได้เลยว่าเหยียบแล้วมาทันทีเลยค่ะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นลายคอนโซลที่เอกลักษณ์เฉพาะของเขา นิดนึงค่ะที่ต้องเพิ่มเติมนิดนึงคือตรงนี้ตัวเบาะตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะจะสามารถปรับขยายออกมา เพื่อเพิ่มความยาวได้สำหรับผู้โดยสารหรือคนขับที่มีความ ที่มีความสูงอะค่ะที่มีความสูงจะสามารถปรับตรงนี้ออกมาได้เนาะตัวเบาะมันจะมี memory นะคะ สามารถจดจำฝั่งผู้ขับได้สองตำแหน่งเนาะจะเป็นตัว จดจำ memory ได้สองตำแหน่งเฉพาะฝั่งนี้นะคะ บอกนิดนึงค่ะว่าด้านหลังความความพรีเมียมของรุ่นนี้ก็คือเบาะด้านหลังจะสามารถปรับได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ซึ่งเบาะบางรุ่นจะได้แค่ประมาณนี้ แล้วเวลาระวังของมันก็จะค่อนข้างยากนิดนึง แต่รุ่นนี้สามารถปรับได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศา สามารถเก็บพับของสัมภาระได้เยอะสำหรับคนที่แบบใช้งานเฉพาะคู่หน้า ห้องโดยสารภายในนะคะ ในส่วนของ legroom เนาะช่องว่างระหว่างขา อ่าเหลือเหลือเฟือเลยสบายๆเลย บางคนมองว่าเป็นรถเล็กแต่เนี่ย legroom ก็คือสบายๆ headroom นะคะ headroom ช่องว่างเหลือสำหรับคนที่สูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบก็ยังได้อยู่นะคะ สบายๆเลย ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รับชมภายในภายนอกออปชั่นของ BMW หนึ่งหนึ่งแปด ไอ แล้วเนาะหลงรักกันใช่ไหมคะ ตัวนี้นะจะค่อนข้างที่จะคุ้มและพิเศษมากๆ ก็คือ ตัวนี้ตอนเปิดตัวเปิดตัวที่ประมาณ สองล้านนะคะ สองล้านต้น แต่สำหรับวันนี้ เรามอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า TK Good Car ของเราโดยตรงเลยนะคะ พิมพ์ให้คุณที่ราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ ขอฝากเพจ TK Good Car นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ